ดูชัดๆค่ะคำต่อคำภูมิธรรมโชว์กินข้าว สิบ ปี พิสูจน์ต่อหน้าสื่อ จับโป๊ะเน้นกับไม่เน้นข้าวค่ะ นายภูมิธรรมนะได้กล่าวว่าวันนี้เนี่ยได้พาพิสูจน์ให้สิ้นข้อสงสัยนะว่าข้าว สิบ ปีเนี่ยยังสามารถหุงได้มีกลิ่นและก็มีคุณภาพดีอยู่หรือไม่นะซึ่งก็มีพิสูจน์ร่วมกับสื่อมวลชนทั้งหมดนะซึ่งข้าว สิบ ปีนี่นะคะของโกดังกิติชัยค่ะซึ่งเขาเนี่ยรมยาทุกสองเดือนนะสิบปีเนี่ยก็เท่ากับหกสิบครั้งนะแล้วก็โกดังพูนผลค่ะรมยาเดือนละหนึ่งครั้งค่ะรวมๆแล้วเนี่ยปีหนึ่งนะรมยาหนึ่งร้อย รวมๆแล้วเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยรมยาสิบสองครั้งนะสิบปีก็หนึ่งร้อยยี่สิบครั้งเลยนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งคลิปที่ถูกพูดถึงนะก็คือคลิปของคุณภูมิธรรมค่ะที่ทานข้าวสิบปีนะโชว์สื่อมวลชนค่ะโดยอันนี้เนี่ยเป็นคลิปมาจากสำนักข่าววันนิวนะคะเดี๋ยวเราไปดูคำต่อคำกันเลยนะว่าเป็นยังไงนะคะก่อนลองพิสูจน์เนี่ยคุณภูมิธรรมกล่าวว่างานนี้เนี่ยไม่ดับก็ดังอ่ะนะอ่ะดูคำแรกนะคะเรามาดูกันเลยนะนายภูมิธรรมเนี่ยได้กินข้าวโชว์สื่อนะโชว์ต่อหน้าสื่อเลยคำแรกเนี่ยกินเข้าไปเนี่ยกะเพราล้วนๆเลยนะคะเน้นกับไม่เน้นข้าวจริงๆค่ะท่านผู้ชม จากกรณีที่เมื่อวานนี้วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนะภายหลังจากลงพื้นที่ตรวจสอบข้าวสารในสต็อกของรัฐบาลตามโครงการรับจำนำข้าวนะที่บริษัทพูนผลเทรดดิ้งจำกัดหลังที่สี่ตำบลเฉลียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะโดยนำตัวอย่างข้าวที่เก็บอยู่ในโกดังคลังกิติชัยนะหลังสองค่ะ หลังสองอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะมาหุงทั้งสองโกดังเนี่ยแล้วก็รับประทานกับสื่อมวลชนแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องไปเลยนะคะซึ่งนายภูมิธรรมเนี่ยก็กล่าวว่าวันนี้เนี่ยได้พามาพิสูจน์ให้สิ้นข้อสงสัยว่าข้าวสิบปีเนี่ยยังสามารถหุงได้มีกลิ่นมีคุณภาพดีอยู่หรือไม่นะคะซึ่งก็ร่วมทานกับสื่อมวลชนทั้งหมดเลยนะคะซึ่งได้ข้าวมาจากโกดังกิติชัยค่ะที่มีข้าวอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด กระสอบและที่โกดังพูนผล สามหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า กระสอบนะคะรวมทั้งหมดนะประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กระสอบค่ะซึ่งก็นำมาหุงทานร่วมกับผัดกะเพราไก่ไข่เจียวนะคะหากสิ้นข้อสงสัยภายในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะก็จะเปิดประมูลสาธารณะนะคะให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์เข้าร่วมในโครงการประมูลได้ค่ะแล้วก็คาดว่าราคากลางค่ะจะอยู่ที่ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ซึ่งข้าวทั้งหมดเนี่ยนะคะข้าวสิบปีแล้วนี่นะคะของโกดังกิติชัยเนี่ยต้องรมยาทุกสองเดือนนะคะสิบปีก็เท่ากับหกสิบครั้งนะคะส่วนโกดังพูนผลเนี่ยรมยาเดือนละหนึ่งครั้งค่ะรวมๆแล้วเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยก็รมยาสิบสองครั้งนะสิบปีนะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งนะในขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยที่นำข้าวสารไปเตรียมการหุงนะได้มีการซาวข้าวนะหรือว่าล้างน้ำโชว์ต่อหน้าสื่อมวลชนเลยนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้บอกว่าต้องซาวถึง สิบสามถึงสิบห้า ครั้งนะคะโดยประมาณนะคะนี่อันนี้คือโดยประมาณนะซึ่งก็พบว่าน้ำซาวข้าวเนี่ยมีมอดลอยอยู่จำนวนมากเลยทีเดียวค่ะทำให้ชาวเน็ตค่ะ ประชาชนก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะอย่างหนักเลยเนื่องจากว่าไม่มั่นใจในเรื่องของความสะอาดแล้วก็สิ่งที่ตกค้างในข้าวนั่นเองนะคะและคลิปที่ถูกพูดถึงกันในโลกออนไลน์นะของคุณภูมิธรรมนะที่มีการทานข้าว สิบ ปีโชว์สื่อมวลชนเนี่ยนะคะโดยอันนี้เนี่ยเป็นคลิปนะที่มาจากสำนักข่าววันนิวนะอันนี้ต้องขอบคุณ ทางสำนักข่าววันนิวด้วยนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูคำต่อคำเลยนะคะว่าข้าวเนี่ยกินแล้วเป็นไงบ้างนะคะซึ่งก่อนจะลองพิสูจน์นะคะคุณภูมิธรรมเนี่ยก็กล่าวว่างานนี้เนี่ยไม่ดับก็ดังแหละนะเดี๋ยวเรามาดูคำแรกกันเลยนะคะคำแรกนะผู้ชมดูตามภาพเลยนะในคลิปนี้นะคะเรามาดูกันนะนายภูมิธรรมเนี่ยได้กินข้าวโชว์นะต่อหน้าสื่อมวลชนคำแรกกะเพราล้วนๆเลยท่านผู้ชมดูนะคะอ่ะมาดูคำที่สองนี่นะคะเป็นไงกะเพราเน้นๆไปเลยจ้าไหนข้าวเอ่ยนะแล้วอาจจะมีข้าวด้วยแต่แต่เราอาจจะมองไม่เห็นก็ได้เป็นเป็นมุมกล้องหรืออะไรนะแล้วคุณภูมิธรรมเนี่ยก็บอกว่าข้าวเนี่ยนุ่มอยู่นะครับนะก็มาดูคำที่สามนะก็เลือกตักนิดนึงค่ะคำสุดท้ายนะก็ทานเข้าไปนะข้าวก็น้อยมากเลยนะแล้วคุณภูมิธรรมเนี่ยก็วางลงนะ จบการรีวิวค่ะท่านผู้ชมนะ ดูแล้วเนี่ยเน้นกับไม่เน้นข้าวจริงๆนะคะ อย่างไรก็ตามนะเมื่อวานนี้เนี่ยคุณภูมิธรรมก็ได้โพสต์ผ่าน Twitter นะบอกว่าชวนสื่อโรงสีผู้ส่งออกและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาที่โกดังจังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งเก็บข้าวจากโครงการรับจำนำข้าวได้ สิบ ปีแล้วนะมาร่วมพิสูจน์ให้สิ้นสงสัยว่าเป็นข้าวที่กินได้จริงกินได้จริงๆนะท่านผู้ชมนะคุณภูมิธรรมเขาบอกมาอย่างนี้นะคะแล้วก็โพสต์ค่ะบอกว่าพิสูจน์ด้วยภาพหลังจากพิสูจน์ด้วยสายตาสื่อหลากหลายฉบับนะคะ
งานนี้ไม่ดับก็ดังอ่ะ
อ่ะเป็นไงท่านผู้ชมคุณภูมิธรรมเขาพิสูจน์แล้วนะคะว่าข้าวเนี่ยสามารถกินได้จริงและท่านผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะให้ได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาตินะก็สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ